ท่านครับแล้ววันนี้ผมจะบอกว่า ตุกูนั้นดวงดีกว่าเพื่อนกูอีกแล้ว ใช่ ที่อัดคลิปมาในวันนี้เพราะว่าผมมี สิ่งนี้ครับ เพื่อนผมยังไม่เคยได้เลย มึงจำเอาไว้นะไอ้เพื่อน มึงดูนี่ซะ ไหนนี่ดูเซตผมดีครับโคตรตึงอ่ะ ยังไม่พอนะ ผมจะให้เลื่อนดูนะ
แม่ของเธอได้ฉันเป็นนายหญิง
นี่
แถมยังไล่ฉันออกแม่ออกจากบ้านเมื่อหลายปีก่อน
ที่จริงผมมีตัวละครคอนเยอะกว่านี้นะ
ตอนนี้เธอก็โผล่มาเพราะเขาใส่ร้ายฉันมาบอก
ผมใส่ตัวนี้ อะไร เราจะมาดูกันครับว่า เออ คนคนนี้เขาจะให้ของโคตรเกลือเลย ซึ่งซึ่งผมจะบอกเพื่อนผมว่า ผมมีฟาร์มกินพาร์เมอร์ด้วยนะ แล้วก็ เออ ไททันสปิเกอร์แมนร่างแรกนะ แล้วก็ ตึก แล้วก็ตัวฮาโลวีนอีก ตัวเรา ตัวฮาโลวีนสปิเกอร์วูแมนนะ นั่นแหละ ผมไม่นะครับ ซึ่งผมจะพยายามเอาไททันซีนีมาแมนนี้ ไปแลกกับไททันคาเมราแมนนะครับ เออผมไม่อยากใช้อ่ะ บอกเลยผมบอกเลยนะ ว่าถ้าผมเข้าไปเล่นน่ะ ไอ้โตเนี้ย ไททันเนี้ย ผมจะวางแล้วก็ลบโตทุกตัวที่ผมมีออกอ่ะ บอกเลย แมปตรงนั้นน่ะ เซตแน่ แล้วก็ ถ้าผมลงคลิปช้าขออภัยด้วยนะครับ ติดธุระเยอะ หน่อยนะ บ๊ายบาย อย่าลืม